สวัสดีน้องๆนักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูจะมาสอนในเรื่องของการถอดสแควรูทนะครับ ครับสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายหนึ่งนะครับในทางคณิตศาสตร์ที่น้องๆนะครับตั้งแต่ชั้นมมสองนะครับเป็นต้นไปนะครับน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับนั่นก็คือเครื่องหมายสแควรูทนะครับหรือ กรณที่สองนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีคำว่ารากที่สองนะครับที่ได้ยินกันบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับแต่ทราบหรือไม่ครับว่าสแควรูทกับคำว่ารากที่สองนะครับมีความหมายที่แตกต่างกันในทางคณิตศาสตร์นะครับ นะครับซึ่ง ก็จะทำให้การถอดสแควรูทกับการหา ค่ารากที่สองเนี่ยครับได้คำตอบที่แตกต่างกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับคุณครูจะมาสอนแบบง่ายๆในการถอด รากที่สองนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่เป็น จำนวนเต็มบวกนะครับจะไม่กล่าวถึงจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มเต็มลบนะครับถ้าถ้าพูดถึงจำนวนเต็มลบแล้วเนี่ยน้องๆก็อาจจะสับสนนะครับวันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างขออธิบายในส่วนที่เป็นจำนวนเต็มบวกง่ายๆ นะครับมีน้องๆหลายคนนะครับบอกว่าเรียนไม่เข้าใจเลยนะครับเรื่อง square root มันคืออะไรมันถอดยังไงมันมันเป็นแบบไหนมันเกิดจากอะไรนะครับ คลิปนี้คุณครูจะมาอธิบายให้น้องๆได้ ทราบขึ้นนะครับ แนวคิดนะครับ แนวคิดในการหาคำตอบในการถอดรูทออกมานะครับซึ่งคุณครู คิดว่า เป็นในลักษณะนี้น้องๆจะ เข้าใจได้นะครับแนวคิดหรือเทคนิคก็คือ ให้น้องๆเนี่ยนะครับนึกในใจว่ามีจำนวนอะไรเอ่ยนะครับที่คูณซ้ำกันสองครั้งเนี่ยนะครับแล้วมีค่าเท่ากันเท่ากับในรูทนั้นนะครับในรูทคืออะไรในรูทก็คือ ภายใต้ นะครับภายใต้ เครื่องหมายนี้นะครับ square root เครื่องหมายนี้ภายใต้เครื่องหมายนี้ จำนวนอะไรเอ่ยนะครับที่คูณกัน ซ้ำกันนะครับ สองตัวนะครับสองตัว นะครับ แล้วได้ จำนวนที่อยู่ในนี้ แล้วก็ดึงออกมาแค่ตัวเดียวนั่นคือการถอดรูทแล้วนะครับมาดู ตัวอย่างกันเลยนะครับ คุณครูยกยกตัวอย่างคือ รูทสามสิบหก รูทสามสิบหกถอดออกมาได้เท่าไหร่ รูทสามสิบหกน้องๆนะครับก็ ที่คุณครูบอกว่า มีจำนวนสองจำนวน คือจำนวนเดียวนั่นแหละนะครับ ที่เหมือนกันคูณกันนะครับนั่นก็คือเป็นการยกกำลังของจำนวนนั้นนั่นเองยกกำลังสองครับ น้องๆคิดดูนะครับว่ามีจำนวนอะไรที่ยกกำลังสอง แล้วได้กับสามสิบหก ก็ท่องยกกำลังสองไปเลยครับหนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่ง สอง สองเป็นสี่ สาม สามเป็นเก้า สี่ สี่ สิบหก ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้าใกล้แล้วนะครับหก หกเป็นสามสิบหกอ๋อแสดงว่า มันก็คือ เลขหกนั่นเองนะหกคูณหกได้สามสิบหกถอดออกมาแค่ตัวเดียวก็คือตอบเท่ากับหก นะครับ แล้วรูทหกสิบสี่ล่ะครับหกสิบสี่มาทำพร้อมกันนะครับคิดในใจเลยนะครับหกสิบสี่คืออะไร ท่องต่อจาก สามสิบหกเลยครับ สามสิบหกคือหก หก สามสิบหกนะครับ หก หก สามสิบหก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า แปด แปด หกสิบสี่แสดงว่าจำนวนที่มันคูณกันเนี่ยนะครับก็คือแปดคูณกับแปดนะครับได้ หกสิบสี่ถอดออกมาก็คือ ตอบแปด นะครับแค่นี้เองไม่ยากเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล่ะครับรูทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถอดได้เท่าไหร่ท่องสุดท่องยกกำลังเลยครับยกกำลังสองต่อจากแปดเลยนะครับแปด แปดเป็นหกสิบสี่ต่อไปเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแสดงว่ามันคือสิบเอ็ดคูณกับสิบเอ็ดนะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับถอดออกมาตัวเดียวก็คือรูทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และทีนี้ถามว่า กรณีนี้เนี่ยนะ มันถอดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขที่อยู่ในยกกำลัง เป๊ะๆเลยนะครับสามสิบหกก็หก หก สามสิบหก นะครับ หกสิบสี่ก็คือแปด แปด หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วกรณีที่มันไม่เป๊ะแบบนั้นแหละนะครับถ้ามันเป็น สี่สิบสามล่ะ จะตอบเท่าไหร่ นะครับถ้ามันเป็นสี่สิบห้าตอบเท่าไหร่ถ้าเป็นเจ็ดสิบล่ะมันมีไหมอะไรที่คูณกันสองตัวมันเองคูณกันเนี่ยได้เท่ากับ เจ็ดสิบมันก็ไม่มีนะครับดังนั้นกรณีนี้เราจะทำยังไงนะครับมีวิธีคิดนะครับ การถอดรูทในกรณีที่ไม่มีจำนวนใดคูณซ้ำกันแล้วได้ เท่ากับในรูทนะครับวิธีการนี้ ก็จะมีแนวคิดนะครับอยู่ สองข้อนะครับ หลักการแนวคิดก็คือ หนึ่งนะครับก็คือการแยกตัวประกอบจำนวนในรูทนะครับให้น้องๆแยกตัวประกอบของจำนวนในรูทนั้นออกมาก็จะอยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับ สองก็คือจับคู่เหมือนนะครับ เขาบอกว่าจับคู่เหมือนแล้วมันจะรวมพลังกันสามารถทำลายรูท ให้แตกสลายนะครับแล้วก็หลุดออกมาเพียงหนึ่งตัวนะครับเป็นยังไง มา ดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ครูให้จำนวนแรกครับคือ รูทยี่สิบนะครับรูทยี่สิบ รูทยี่สิบถอดออกมาสิครับว่ามีจำนวนอะไรเอ่ยที่มันคูณกัน นะครับตัวเดียวนะคูณกันได้ยี่สิบ ก็ไม่มีนะครับ สี่ สี่สิบหก ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า นะครับอยู่ในช่วงระหว่าง สี่กับห้านะครับไม่มีเลยคำตอบเป๊ะๆในเรื่องของยกกำลังสองไม่มีดังนั้นเราก็แยกตัวประกอบนะครับแยกตัวประกอบของยี่สิบออกมานะครับ มองดูตัวเลขที่สามารถคูณกันได้เลยสอง สองตัวนะครับนั่นก็คือสี่คูณห้าใช่ไหมครับสี่คูณห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบ คราวนี้สี่คูณห้า ยี่สิบ มีเลขสี่นะครับสามารถแยกได้อีกนะครับ เลขสี่ก็จะแยกมาเป็น สองคูณสองได้สี่นะครับแล้วก็คูณกับห้านะครับ ทีนี้เราจะถอดออกมายังไงทีนี้ถอดออกมายังไง จะมี แนวคิดที่บอกว่า จับคู่เหมือนกันนะครับจับคู่เหมือนกันนั่นก็คือสองคูณสองนะครับเหมือนกันเลยนะครับสองคูณสองตัวนี้มันเหมือนกันนะครับ สองคูณสอง แล้วก็ส่วนห้าไม่มีคู่นะครับคูณ ห้าไม่มีคู่ ก็จะเป็นรูทห้าต่างหากนะครับ สองตัวนะครับมันสามารถรวมพลังนะครับที่จะสามารถทำลายล้าง เจ้า หลังคารูทตรงนี้ให้พังออกไปได้แล้วก็จะหลุดออกมาแค่ตัวเดียว นะครับห้าไม่มีอำนาจที่จะทะลุทะลวง หลังคารูทได้ดังนั้นมันก็จึงขังอยู่ในนี้ นะครับผลลัพธ์ของ รูทยี่สิบก็คือตอบเท่ากับ สองรูทห้านะครับอันนี้คือวิธีการคิดนะครับ มาดูตัวอย่างที่สองนะครับตัวที่สอง ครูให้เป็น หกสิบสามนะครับหกสิบสามรูทหกสิบสามนะครับรูทหกสิบสามหาได้อย่างไรนะครับ น้องๆนักเรียน ท่องสูตรคูณให้ได้นะครับว่าอะไรที่คูณกันแล้วได้หกสิบสามนั่นก็คือเก้าคูณเจ็ดใช่ไหมครับเก้าคูณเจ็ด เก้าคูณเจ็ดการที่เราจะแยกตัวประกอบให้น้องๆนักเรียนนะครับ ดูจำนวนที่ใหญ่ๆก่อนนะครับเราจะไปคูณสองคูณสอง สามคูณสาม ห้า ห้าคูณห้าอะไรพวกนี้ มันจะคูณลำบากนะครับถ้าถ้าเราไม่ไม่แน่จริงนะครับแต่น้องๆหลายคนสามารถทำได้แต่มี ส่วนหนึ่งที่ที่ทำไม่ได้ในลักษณะนั้นนะครับ เราก็ต้องค่อยๆทำนะครับ ดูตรงนี้นะครับเลขเก้าเลขเก้าสามารถที่จะแยกตัวประกอบได้อีกนะครับนั่นก็คืออะไรครับ ก็คือสามคูณสามนั่นเองนะครับเจ็ดแยกไม่ได้แล้วนะครับ มันก็คือคูณกับเจ็ด สามคูณสามเป็นเก้า เก้า เจ็ดได้หกสิบสาม นะครับทีนี้ดูตรงนี้นะครับสาม สองตัวนี้เหมือนกันสามารถที่จะ ขยี้ ออกมาได้นะครับมันก็คือรูทเก้านั่นแหละครับ กับรูทเจ็ดนะครับตรงนี้ขยี้ออกมาได้เป็นตัวเดียวก็คือ ได้สามนะครับเจ็ดขังอยู่ในรูทก็เป็น รูทเจ็ด นะครับข้อนี้จึงตอบรูทสามสิบหกก็ตอบเท่ากับ รูท ตอบเท่ากับสามรูทเจ็ดนะครับแค่นี้เอง นะครับไม่ยากเลยนะครับดูอีกตัวหนึ่งนะครับ กรณีที่เป็นแบบนี้นะครับสี่สิบแปด สี่สิบแปดน้องๆนักเรียนนะครับ ดูจำนวนที่ คิดถึงจำนวนที่ สามารถคูณกันได้สองตัวเลยมันก็คือ หก เอาแปดก่อนนะครับแปดคูณกับหกได้สี่สิบแปด แปด หก สี่สิบแปด เจ้าเลขแปดนี้สามารถที่จะแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นสองคูณสองคูณสองนะครับสอง สองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด นะครับหกล่ะครับหกก็คือ สองคูณสามได้หกนะครับ มีสองคูณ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 สาม ได้เท่ากับสี่สิบแปด นะครับดังนั้น น้องๆนักเรียนก็จับคู่นะครับจับคู่ พอจับคู่ปุ๊บมันก็จะสามารถที่จะถอดออกมาได้ นะครับ ก็จะได้เป็นสอง คูณสอง สามตัวนี้ไม่มีคู่นะครับ จึงอยู่ภายใต้รูทนั่นเอง ก็เป็นรูทสาม นะครับ สองคูณสองก็ได้สี่ดังนั้นจึงตอบเท่ากับสี่รูทสามนะครับง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือวิธีการ หาคำตอบของรูทที่ไม่สามารถที่จะถอดออกได้เป๊ะๆตามเลขยกกำลังสอง นะครับน้องๆก็ใช้วิธีนี้นะครับ ทีนี้ ในเรื่องของ รูทเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ หาผลบวกได้ด้วยหาผลคูณได้ด้วยนะครับแต่ในคลิปนี้คุณครูจะ มาสอน ในส่วนของการบวกกับการลบนะครับการบวกการลบนะครับจำนวนที่มีรูทนะครับ คุณครูจะยกตัวอย่างเป็น รูทสามนะครับรูทสามบวกกับ รูทสิบสอง หาค่าตัวนี้สิครับได้ครับเท่ากับเท่าไหร่ หลายคนนะครับจะบอกว่ามันไม่ยากเลยครับครู ก็คือเอาสามไปบวกกับสิบสอง สามบวกสิบสอง ก็ได้เป็น รูทสิบห้าง่ายนิดเดียว นะครับรูทสิบห้าแบบนี้ผิดนะครับแบบนี้ผิดไม่ได้ทำแบบนี้ ความหมายของมันไม่เป็นแบบนี้ความหมายที่ต้องถูกต้องคือ น้องๆดู รูทสิบสองครับรูทสิบสองน้องๆก็จะต้องแยกตัวประกอบแบบเมื่อกี้นะครับเรามาแอบแยกตัวประกอบ ตัวนี้เขียนใส่เลยนะครับรูทสาม ส่วน รูทสิบสอง มาแอบทดอยู่ข้างๆนะครับรูทสิบสองเกิดจากอะไรเอ่ยรูทสิบสองนะครับก็เกิดจาก สองคูณสองคูณ สามนั่นเองนะครับทีนี้ตรงนี้ก็จะได้เป็น สองคูณสองก็ได้เป็น รูทสี่นะครับ แล้วก็รูทสาม สแควร์รูทสี่เราสามารถถอดได้เท่ากับ ก็คือดึงมาตัวเดียวก็เป็นสอง รูทสามอ๋อแสดงว่า มันไม่ใช่แบบที่เราคิดนะครับเมื่อเราทำให้เป็นผลสำเร็จแล้วเราจะรู้ว่า รูทสิบสองเนี่ยนะครับมันมีค่าก็คือสองรูทสามนั่นเองนะครับเราจะไปบอกว่ามันตอบเท่ากับ รูทสิบห้าไม่ได้นะครับทีนี้ รูทสามบวกกับ สองรูทสามมันก็คือจำนวนนี้เนี่ยนะครับ มีรูทสามอยู่หนึ่งตัวนะครับไปบวกกับ จำนวนนี้ตัวหลังก็คือจะมีรูทสามอยู่สองตัวนะนะครับมันก็คือหนึ่งบวกกับ สองนะครับ รูท สาม นะครับจึงมีค่าเท่ากับ สาม รูทสามนั่นเอง นะครับนี่คือคำตอบนะครับจะไม่ใช่นำสามไปบวกกับสิบสองแล้วตอบ รูทสิบห้าดื้อๆนะครับจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับ ของการหาคำตอบ ที่เป็นบวกนะครับ คุณครูจะยกอีกตัวอย่างหนึ่งครับ เอาเป็น รูทสี่สิบห้านะครับรูทสี่สิบห้า ไปลบกับ รูทยี่สิบนะครับทำยังไงนะครับข้อนี้ รูทสี่สิบห้าไปลบกับ รูทยี่สิบ รูทสี่สิบห้าน้องๆก็ไปแอบ ทดอยู่ ข้างนอกนะครับ เอาสี่สิบห้านะครับสี่สิบห้า เกิดจากอะไรเอ่ยนะครับ ก็คือเก้า ห้า สี่สิบห้านะครับเก้าคูณกับห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าตัวนี้นะครับชำนาญแล้วนะครับเก้า รูทรูทเก้านะครับกับรูทห้านะครับเก้าถอดออกมาได้เป็น สาม นะครับ ห้าถอดไม่ได้เลยก็ขังอยู่ในนี้เลยนะครับก็เป็นสามรูทห้านะครับตรงนี้ก็คือ ได้เป็น สามรูทห้านะครับไปลบกับ รูทยี่สิบรูทยี่สิบ เคยทำมาแล้วแบบรูทยี่สิบคือเท่าไหร่นะครับ รูทยี่สิบมีค่าเท่ากับ นะครับ รูทยี่สิบมีค่าเท่ากับ สองรูทห้านะครับสองรูทห้าซึ่งเราเคยทำมาแล้วเบื้องต้นนะครับเราจึงแอบขโมยเอาคำตอบที่ทำมาแล้วนะครับคือ รูทยี่สิบมีค่าเท่ากับสองรูทห้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสองรูทห้า นะครับ เท่ากับคำตอบของมันก็คือ มีนะครับมีรูทห้าอยู่สามตัวนะครับ ไปลบกับรูทห้าซึ่งมีอยู่สองตัวนะครับนั่นก็คือได้เป็นสามลบสอง นะครับ ทั้งหมดรูทห้า ซึ่งผลลัพธ์ออกมาก็คือ สามลบสองได้หนึ่ง รูทห้า คำตอบที่บอกว่าหนึ่งรูทห้าดูแล้วทะแม่งทะแม่งนะครับไม่ ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเขาทำกันแบบนี้นะครับ น้องๆก็จะต้อง เขียนแค่ ตอบว่ารูทห้านะครับ อย่าเขียนว่าหนึ่งรูทห้านะครับคำตอบของ รูทสี่สิบห้าลบ รูทยี่สิบจึงมีค่าเท่ากับ รูทสิบห้านะครับอันนี้คือ วิธีการหาคำตอบใน square root นะครับ
ครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆนักเรียนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรกันนั้น ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ